วันที่ 4 ของการเก็บตัวทีมชาติไทยนะครับณแคมป์เก็บตัวที่กิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชสีมานะครับ การฝึกซ้อมด้านหลังของผมยังคงเหมือนเดิม กับการนำทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ พร้อมกับนักกีฬาทั้งหมด 15 คนนะครับที่มาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในตอนนี้นะฮะแต่มีเพียงแค่ 14 คนที่ลงฝึกซ้อม โดย 1 รายที่ต้องแยกซ้อมก็คือสราวุธมาสุขนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งฟิตร่างกายหลังจากมีการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับทำให้ต้องแยกซ้อมเอาละครับ วันนี้เรื่องของการเก็บตัวจะเป็นอย่างไรนะครับ การทดสอบในเรื่องของร่างกายจะมีอะไรกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ
ดูอารมณ์ ของออโต้ด้วย โอเค แยกเท้าเลยครับ โอเค โอเค พี่แคมแยกเลย อย่าลงเท้าเดียว อย่าลงเท้าเดียว เองเลยครับลงพร้อมกันปุ๊บโอเค
และนี่คือการฝึกซ้อมทั้งหมดของทีมชาติไทยนะครับประจำวันที่ 4 ครับที่แคมป์กิเลนวัลเล่ใช้เวลาในการฝึกซ้อมวันนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะครับตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับการฝึกซ้อมวันนี้เน้นไปที่การเข้าทำนะการแบ่งทีมเล่นฟุตบอลนะทั้ง 2 ทีมพร้อมกับการเพิ่มศักยภาพ ทางร่างกายให้กับนักกีฬานะครับเอาละครับวันนี้การฝึกซ้อมประมาณนี้นะครับส่วนวันต่อไปการฝึกซ้อมจะเป็นแบบไหนติดตามกันได้ครับ